สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาอุ๋งอิ๋งน้ำเด้อค่ะนะคะ <laughs> สวัสดีกันทุกมือนะคุยกันทุกมือแหละนะ โอ้ยนะคะ คนอัญญะเมื่อคืนนี่ตลาดรวยทรัพย์นะคะคนอัญญะคือเก่าค่ะนะคะ มื้อนี้ตะวันนานะคะ ข้างเดอะมอลล์นะคะ บางกะปินะคะ โอ้ยอัญญะคือเก่าเกลือเถอะเนาะนะคะอัญญะคือเก่าแหละน้อง เรากับน้องหลามานี่ยังไม่ได้เจอฝนสักมือเลยเด้นี่เออทั้งๆที่ว่าฝนตกดีดีนะปกติแล้วนี่นะคะน้องหลาบ่เจอฝนนะคะโอ้ยดวงดีขนาดเลยเนาะเอ่อ FC กับอัญญะทุกมือนะคะ บัตรสองร้อยนี่อัญญะทุกมือทุกมือพี่พลอยก็นั่งเบิงบ่ได้ไปกับเขาดอกนะคะบ่ได้ไปกับเขาก็นั่งเบิงทุกมือทุกมือนั่งเบิงน้องอุ๋งอิ๋งนั่งเบิงสาวน้อย นั่งเบิงเวทีนั่งเบิงนักร้องทุกคนนั่งเบิงแดนเซอร์นั่งเบิงทีมงานเขานั่นแหละนะคะ ว่าเฮ็ดจังใดจังใดแล้วพี่พลอยก็นั่งทุกมือลุ้นเวทีทุกมือทุกมือ แต่ว่าเมื่อวานนี่เร็วเร็วเนาะนะคะ มีรถนะคะ มีรถมีรถยกมีรถเครนนะคะ มาสวยเนาะนะคะก็ได้เร็วประมาณนี้เนาะนะคะเมื่อวานเนาะนะคะ โอ้ใส่เวลาแค่สี่สิบนาทีนะคะ โอ้จากเวลาที่ว่าเหตุสามชั่วโมงเนาะนะคะ เออก็ดีนะคะ นั่งรุ่นนั่งรุ่นตลอดพี่พลอยนะนั่งรุ่นทุกคนนักร้องทุกคนผู้ใดออกมากับเดี๋ยวนี้หูหมดเลย <laughs> เออผู้ใดออกมาแล้วโอ้ยนะคะ เบิ้งทุกมือนะคะ เบิ้งทุกมือนะเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่เบิ้งฮอดไหนเนาะเมื่อคืนนี่โอ้ เอ่อเบิ่งเมื่อคืนนี่เบิ่งถึงจักทุ่มเนาะเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าตัวเองง่วงนะคะมันหลายมือโพดเนาะนะคะเอ้ยเดี๋ยวว่าเบิ่งคลิปเอาดีกว่าประมาณนี้นะคะ เบิ่งคลิปเอาดีกว่าประมาณนี้เนาะนะคะ คนอาญะนะคะ โอ้ยคนหลายแท้ๆนะคะ เออนะคะอ่าน้องลาก็เป็นคนจังซี่แหละนะคะ อืมมื้อนี้พี่พลอยก็ไปไปเบิ่งคลิปเบิ่งอีหยังหลายๆคลิปเนาะแล้วก็ไปเบิ่งอ่าคลิปของพ่อยุทธเนาะพ่อยุทธก็ กับคุณต้นนะคะ <laughs> เออนะคะกำลังคุยกันเรื่องที่ว่าน้องมามือมือเด็กแรกนะคะ มือเด็กแรกน้องมาจังใดนะคะ พี่พลอยก็เห็นเลยนะคะนั่งคุยไปพี่พลอยก็รู้เลยว่าเออมาเป็นมาจังสันจังสันเนาะเพราะว่าเราก็เบิงพี่พลอยก็เบิงแต่มือแรกคือกันนะคะ เออนะคะเขาก็คุยแล้วที่นี่พออยู่ไทยบัดนี้ห้วยห้วยแล้วพี่พลอยก็ยิ้มไปคนที่ว่าน้ำตามออยู่เนาะอ่ะพอพออ่ะ <laughs> พอหยุดกับคุณต้นเพิ่นอ่า คุยกันเนาะเพิ่นก็ไห้นะพอหยุดไห้นะพี่พลอยก็เอ้ยสะอึกคือกันเนาะเออนะคะสะอึกคือกันน่ะ เห็นอยู่ตอนที่น้องเขามาว่าเป็นจังไดที่แรกพี่พลอยก็บ่รู้ดอกเนาะแต่ว่าเห็นมือน้องเขาอะเอาผ้าห่อเอากระดาษห่อทุกมือนะพี่พลอยก็ว่าเอ๊ะเป็นอีหยังอีหยัง แล้วพี่พลอยก็ไปเบิ่งอยู่ช่องนึงฟังช่องนึงเขาเว้ามาเอ้าอีหลีติแม่นแม่นติอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วทีนี้ก็โอ้พี่พลอยก็ตอนนั้นที่ไปไปถ่ายรูปก็น้องพี่พลอยก็บ่ได้เห็นเด้อค่ะนะคะ พี่พลอยบ่เห็นดอกนะคะ ก็บ่ได้สังเกตเนาะมาฮู้ตอนหลังนะคะฮู้ตอนหลังแต่รู้ว่าน้องก็เอ๊ะมือน้องก็เจ็บบ่เนาะว่าที่ประมาณนี้เนาะ เป็นแผลบ่น้องก็ถึงเอากระดาษอ่าพันมือทุกมือประมาณนี้เนาะตอนแรกๆอะเนาะพี่พลอยก็บ่รู้มารู้ตอนหลังเนาะมารู้ตอนหลังโอ้นะคะ น่าจิแม่นอยู่ดอกเนาะนะคะเออน่าจิแม่นอยู่ดอกเนาะนะคะยังว่าเนาะแล้วน้องเพิ่นก็โดนโจมตีหลายหลายโดนโจมตีเพราะอีหยังแรกๆอะเนาะแรกๆโดนโจมตีเพราะอีหยัง มันก็เว้าบ่ได้ดอก <laughs> มันก็เว้าบ่ได้ดอกเนาะนะคะเออมันก็เว้าบ่ได้ดอกเนาะนะคะเรียกว่าอ้าวพ่อโจเพิ่นเลือกน้องลาอ่าน้องลาอุ๋งอิ๋งขึ้นมารับขึ้นมาแล้วเพิ่นน่ะเป็นอีหยังบึดเดียววอกกี้มือ ให้เป็นหัวหน้าวงตินะแล้วให้ไปรับเป็นลูกสาวเนาะรับเป็นลูกสาวแล้วก็เออนะแล้วทุกมือนี้น้องลาเป็นหัวหน้าวง อ่าทุกมือนี้น้องลาเป็นหัวหน้าวงได้นี่อืมนะคะ น้องลาเป็นหัวหน้าวงทุกมือนี้นำวงตัวเองได้แล้วนะคะเมื่อคืนนี้ได้ยินน้องลาเว้าว่า <coughs> พ่อโจอยู่ไสบ่โจอยู่ไสบ่เคยขึ้นเวทีเลย <laughs> เมื่อคืนนี้น้องลาเว้าเออบอโจอยู่ไสบ่เคยขึ้นเวทีเลยอยู่ไสนู่นบอโจไปนั่ง อยู่กับเครื่องมิกพุ่นน่ะไปนั่งเบิ่งงานเบิ่งหยังนั่นน่ะโอ้เพิ่นก็เพิ่นก็เนาะเพิ่นก็เหมือนกับแบบว่าเพิ่นดูแลอยู่ข้างล่างน่ะเพิ่นเบิ่งหมดน่ะบอโจน่ะเป็นอยู่ข้างล่างน่ะเบิ่งหมดเลยเด้เบิ่งหมดเลยน่ะว่าผู้ใดจังใดผู้ใดทีมงานจังใดจังใดน่ะเพิ่นเบิ่งหมดน่ะเพิ่นเบิ่งเพิ่นไปยืนอยู่ข้างหลังน่ะเนาะนะคะไปยืนอยู่ข้างหน้าเวทีอิหยังประมาณนี้นะคะเพิ่นเบิ่งหมดนั่นล่ะนะคะ น้องลาเว้าน้องลาอุ้งอิงบอกว่าอ่า บอโจไปไสเนี่ยบ่เคยขึ้นเวทีเลย <laughs> น้องลาก็จงที่คิดว่าปล่อยให้น้องลาอยู่ผู้เดียวนะคะน้องลาก็เก่งค่ะนะคะน้องลาก็มีพ่อยุทธอยู่ข้างหลังนะคะพ่อยุทธนี่โอ้ยนะคะใครจะมาว่าลูกสาวเพิ่นบ่ได้เลยนะนะคะพ่อยุทธเรานึกถึงตอนน้องลาอุ๋งอิงมาพ่อยุทธไห้ยังวะ พ่อยุทธไห้สงสารน้องลาอุ๋งอิงพอพอพ่อยุทธไห้พี่พลอยก็สะอึกเลยเมื่อคืนนี้เออ ใจใจแป้วเลยนะคะว่าสงสารกับสงสารน้องเขาเนาะนะคะเราแรกๆมาก็ยังหับบ่ได้ว่าโดนโจมตีหลายน้องลาอุ๋งอิงน่ะ โดนโจมตีหลายแล้วแต่ว่าเว้าบ่ได้เนาะแต่ว่าก็บ่อยากเว้าดอกเนาะนั้นผ่านมาแล้วเนาะนะคะโดนโจมตีหลายอ่ะแล้วใครจะมาว่าลูกลูกสาวเพิ่นได้ล่ะเพิ่นรับเป็นลูกบุญธรรมแล้วเนาะนะคะเราก็เขาก็เก่งกระทั่งทุกมือนี่นะคะเขาทำแทนพ่อเขาได้น้องหลาอุ๋งอิงแทนพ่อได้แทนพ่อโจได้ น้องหลาเคยเว้าว่ามือมือนึงทุกมือนี่ อ่าพี่พลอยจำได้นะหลาคิดอยู่อย่างเดียวว่าเจสินำนำวงไปจังใดนำผลงานไปจังใดแบบจังใดจังซี่น้องหลาคิดเด้คิดคือหยังกับผู้ใหญ่เลยโตน้อยน้อยเดียวนึงนะคะคิดคือหยังกับผู้ใหญ่พี่พลอยก็ว่าเออเด็กน้อยผู้นี้ดีมาก อ่าบ่ลืมบุญคุณบ่ฮู้บ่บ่บ่ลืมว่าโตมาจั่งใดจั่งซี้น่ะนะคะ ทีแรกก็มาสมัครหลังเวทีนะคะก็โตดำๆน้อยๆนะคะน้องหลาอุ๋งอิ๋งเนาะนะคะก็ไปขึ้นฮ้องเพลงเทิงเวทีเอ่อศรีสะเกษน่ะเนาะบ้านเพิ่นนั่นล่ะเนาะนะคะก็บ่ห่างกันนะคะแล้วเราก็ที่แล้วก็พ่อเอกก็เอาพวงมาลัยไปคล้องให้เนาะหน้าเวทีเนาะประมาณนี้เนาะนะคะเออเราเราคืนนั้นน้องหลาก็ได้เฮ็ดงานเลยได้ฮ้องเพลงเลยนะคะแล้วน้องหลาก็ลำบากนะคะไปก็รถรถบัสรถอิหยังนี่แหละพี่ๆก็ไปได้เราก็ต้องไปได้ น้องหลาบอกว่าเขาถามว่าลำบากไปได้บ่ไปได้เมิดน้องหลานอนใต้เวทีได้หยังแด่ตอนนั้นมันเป็นหน้าหนาวเนาะพี่พลอยเห็นเนาะน้องหลาก็เอาผ้าคลุมหัวอิหยังอิหยังประมาณนี้เนาะนะคะพอมาตอนหลังน้องหลาก็เอ่อเอ่อพ่อโจก็ให้รถตู้ไว้ใช้เนาะอะไรประมาณนี้พอไปอีกจักน้อยนึงน้องหลาก็ดีขึ้นได้มาหลายๆอย่างนี้น้องหลาก็ออกรถเป็นของตัวเองเนาะรถตู้ของตัวเองแล้วพ่อเอกก็ขับรถกระทั่งทุกมื้อนี่แหละนะคะพี่พลอยเบิ่งตั้งแต่มื้อแรกตั้งแต่มื้อน้องหลามาออดิชั่นมื้อแรกนะพี่พลอยก็เบิ่งอยู่เบิ่งตลอดนั่นล่ะบ่เคยนั่นดอกถึงพี่พลอยบ่ได้ไปเชียร์พี่พลอยก็เบิ่งนะคะพี่พลอยก็ฮู้ว่าไปเล่นที่ไหนอิหยังประมาณที่ไหนเล่นที่ไหนฮู้หมดนะคะนะคะเพราะน้องหลาก็อดทนนะคะเบิ่งเมื่อคืนนี่ใส่สูทออกมาสูทสีแดงตอนออกมาจากหน้าเวทีเนาะใส่สูทสีแดงคนพับคับผิวขาวขาวขาวออร่ามีออร่าเลยแหละน้องหลาอุ๋งอิ๋งนะสวยงามมีออร่าเลยเมื่อคืนเนี่ย แบบคับผิวน่ะเนาะสูทแดงเนาะนะคะโบกับสีแดงนะคะโอ้ น่าฮักพี่พลอยก็ได้เบิ่งอยู่เนี่ยนั่งเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อเราพี่พลอยก็ได้มานั่งเว้าทุกมื้อทุกมื้อมานั่งเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนะคะประทับใจนะคะน้องหลาขอให้งานหลายๆเด้อนะคะเดี๋ยวก็กลับดีเดี๋ยววันที่สามสิบก็ไปเล่นที่ศรีสะเกษแล้วล่ะเนาะนะคะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่พลอยก็จะมานั่งเว้าแว่แวะแว่แวะแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อเด้อค่ะนะคะคลิปนี้ก็เท่านี้ล่ะประทับใจน้องหลายน้องหลาหลายเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ